สวัสดีครับวันนี้31 พฤษภาคมนะครับ 2565ผมกับชูศักดิ์มีทริปเลยหนองคาย 6 วันนะฮะ เมื่อเช้ามาถึงที่บขส.เลยตี 5จัดรถเสร็จก็ปั่นออกมาเส้น 201เลยเชียงคาน แต่ว่าออกมาได้ 10 โลก็ รถผมโซ่ขาดนะฮะ ก็หาช่างเปลี่ยน เรียบร้อยก็ปั่นมาเรื่อยๆครับพอ มาประมาณ 10 โลก็ตีสายเข้า ท่าลี่นะฮะ จะวิ่งถนนเส้น 2115 ไปที่ท่าลี่ วันนี้จะไปสกายวอล์กเชียงคานนะฮะ เสร็จแล้วชมสกายวอล์กเสร็จก็จะปั่นเลาะ 211 กลับไปหากางเต็นท์นอนที่เชียงคานฮะคืนแรกเราก็วางแผนคร่าวๆประมาณนี้ ตอนนี้เรามาถึงที่สกายวอล์กบ้านท่าดีหมีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปเที่ยวชมวิวกัน เอา อ๋อจุดนี้จุดที่เราจะขึ้นไปค่ะ โอเค ไปกันดีกว่าไป โอเคตอนนี้เรา นั่งรถกระบะนะครับคนละ60 บาทขึ้นไปที่จุดชมวิวสกายวอล์กท่าดีหมีนะฮะ เพราะว่าปั่นมาเองคงไม่ไหวดูระยะทางแล้วกับความชันคงขึ้นมาไม่ได้ ตอนนี้ผมกำลังเดินมาที่สกายวอล์กเชียงคานนะครับผม ด้านซ้ายก็จะเป็นแขวงชัยบุรีนะฮะ
ไม่ใช่ของเราน่าจะฝั่ง
อันนี้ชัยบุรีเนี่ย
มันน่าจะแม่น้ำเหืองตัวเนี้ยกั้นลาวไปฝั่งนี้ไปเลย
เหรอ แล้วข้างหลังนั้นแม่น้ำอะไรอ่ะ
เนี่ยแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงจะใหญ่
เหรอ มันกั้นอะไรเขาบอกฝั่งนั้นเป็นแขวงเวียงจันทร์ใช่ไหม
ตรงนี้ไปคือมันไหลไปถึงเวียงจันทร์เลย
เหรอที่เราจะเห็นในโฟกาวเป็น กระจกเนี่ยนะฮะตรงนั้นก็เป็นแม่น้ำโขง ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นแขวงเวียงจันทร์นะฮะ ครับ กระจกก็แข็งแรงในระดับหนึ่งครับผมว่าน่าจะแข็งแรงเลยล่ะเพราะว่าน้ำหนักผมเยอะผมก็เดินได้ ครับ ปีนี้น้ำเยอะนะฮะ <laughs> เดินรู้สึกเสียวๆไงก็ไม่รู้อะ ว่าจะไม่เสียวก็เสียวอะ เพราะมันเป็นกระจกด้านล่าง ทำคงแข็งแรงดีนะฮะแต่ว่าเราความรู้สึกเรากลัวสกายวอล์กเชียงคานกว้างกว่าสกายวอล์กที่ ผมจำไม่ได้ที่วัดอะไรนะตรงอำเภอสังคมอะ วัดผาตากเสื้อ วัดผาตากเสื้อจะเล็กกว่านี้ประมาณ 2-3 เท่าฮะ เสียวอะ วันนี้เราตอนแรกเราตั้งใจจะไป กางเต็นท์ที่เชียงคานนะครับแต่ดูแล้ว ฝนตกน่าจะไม่ work ฮะก็เลย แวะกางเต็นท์ก่อนถึงเชียงคาน7 โลนะฮะก็ ด้านหน้าก็เป็นแม่น้ำโขง เย็นนี้นะครับผมมาผู้ลี่เพื่อนหน่อยนะฮะ ได้เต็นท์มาใหม่ กางเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันมี ground sheet เก็บ ground sheet มาแล้วถามผมว่าทำอะไร สรุปก็ต้องรื้อเสาใหม่
อืม
แล้วก็เอา ground sheet ลงก่อนไง
ถอดสมอมา เอาชีลงก่อน
เพราะว่าที่เขาให้ ground sheet มาป้องกันไอ้ อะไรมันทิ่มไง อันนี้เพื่อนก็เอา ground sheet ใส่ตัวนั้นจะให้ตึงก็ดึงเอา
อืม
อะไรนะ
ไม่ได้จัดก่อน
เมื่อคืนผมมากางเต็นท์ที่บ้านชาวบ้านนะฮะขอกางเต็นท์ ก็จ่ายค่ากางเต็นท์เขา100 บาทฮะ จุดนี้อยู่ห่างจากถนนคนเดินเชียงคานประมาณ8 โลฮะ เมื่อวานฝนมันตกก็เลยนอนตรงนี้ฮะด้านหน้าก็คือ ลำน้ำโขงนะฮะฝั่งตรงข้ามก็คือประเทศลาว ครับ ตอนนี้ก็ออกจากบ้าน ที่เราขอกางเต็นท์นะฮะเดี๋ยว ออกถนนใหญ่แล้วก็ปั่นเข้าไปที่ ถนนคนเดินเชียงคาน ตอนนี้เรา เข้ามาถึงถนนคนเดินเชียงคานแล้วนะครับ ก็ <coughs> ช่วงเช้า ก็ไม่มีอะไรฮะส่วนมากก็มันจะมีคนเดินตอนกลางคืน เส้นนี้โรงแรมเกิดขึ้นเยอะเลยฮะเมื่อก่อนผมมาเมื่อ2 ปีที่แล้วยังไม่มี โรงแรมเยอะขนาดนี้ แล้วช่วงเช้าก็เงียบๆไม่มีนักท่องเที่ยวฮะ เดี๋ยวเราจะตีซ้ายไปที่ ถนนเลียบ แม่น้ำโขง โอเคเรียบน้ำโขงละ ด้านนี้คือเป็นด้านหลังนะฮะด้านหลังของถนนคนเดินเชียงคานนะฮะ จะติดเรียบแม่น้ำโขง ไอ้เมียว เมียว <laughs> สวยเลยนะ
กลัวฝนแล้วเว้ย
ไม่กลัวฝนเลย เรามาด้านหลังก็อีกอารมณ์นะชูนะ
หลังมันไปถึงไหนเนี่ย
ก็ไปถึงไอ้ตรงทางเข้าฮะตรงหน้าอำเภอ
มันก็มีเรือบริการท่องเที่ยวหนึ่ง
ตอนนี้เราออกจากถนนคนเดินเชียงคานนะฮะ จะปั่นเลียบ ทางจักรยานเลียบลำน้ำโขงไปที่วัดท่าแขกนะ เดี๋ยวไปไหว้พระที่วัดท่าแขกกัน ชู ฝนตกลุยฝนเลยนะ โอเคแต่ว่าเราหากาแฟกินก่อน <laughs> รถเมล์คลาสสิกดีป่ะชู อุโมงค์เชียงคาน ปีนี้น้ำเยอะนะ เรามาว่าปี20น้ำแห้งมากเลย ตอนนั้นเรามาถึงเชียงคาน ต้นมีนาปี20นะ รอบนั้นปั่นคนเดียวไง ตอนนี้เรามาถึงที่วัดท่าแขกแล้วนะครับเดี๋ยวให้น้าชูไปไหว้พระ เดี๋ยวเราแวะมากุฏิหลวงปู่ชอบนะครับ กุฏินี้สร้างเมื่อ 2530 นะ เดี๋ยวไปไหว้รูปเหมือนหลวงพ่อนะ อันนี้เป็นกุฏิที่หลวงพ่อแกจำพรรษาอยู่นะฮะ ผมมา วัดท่าแขกเป็นครั้งที่2แล้วนะครับครั้งแรกมาคนเดียว ครั้งนี้ก็พาเพื่อนชูมา ก็รู้สึก ดีฮะที่ ได้พาเพื่อนมาไหว้ รูปเหมือนหลวงพ่อ เช้านี้หลังจากแวะที่ถนนคนเดินเชียงคานนะครับก็มาที่แก่งคุดคูนะฮะ มา เที่ยวแล้วก็มาทานกาแฟนะฮะ ที่ร้านกาแฟ ชายโขงกาแฟสดนะฮะกาแฟสุดยอดเลย ก็เดี๋ยวก็ ทานกาแฟเสร็จก็ เตรียมตัวออกปั่นกันต่อฮะ ออกจากเชียงคานมาได้5 โลนะฮะ มาเจอวิวดูดิครับ อย่างกับสวรรค์เลยโคตรจะสวยเลยอ่ะ ด้านหน้าเป็นภูเขานะครับบนยอดเขาเราจะเห็น ปุยเมฆนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นแบบที่ผมเห็นเปล่าแต่คือบอกเลยโคตรจะสวยเลย ตอนนี้เราปั่นเข้ามาในเขตหมู่บ้านระหว่างรอยต่ออำเภอเชียงคานกับอำเภอปากชมนะฮะ เส้นทางนี้ผมเคยมาครั้งหนึ่งเมื่อตอนปี 2020 นะฮะ แต่ครั้งนั้นผมปั่นจากหนองคายไปเลย แต่ครั้งนี้ผมปั่นตรงข้ามกันคือปั่นจากเลย ไปขึ้นรถไฟที่หนองคายนะฮะ สภาพหมู่บ้านก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายบ้านก็ยังเป็นทรงเดิมๆฮะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็น แม่น้ำโขงฮะหลังบ้านก็เป็นแม่น้ำโขงก็ถ้าผมมองไปก็จะเห็นแต่ผมไม่ได้หันกล้องไปพอสุดน้ำโขงปั๊บก็จะเป็นภูเขาแล้ว ตอนนี้เราเข้าเขตอำเภอปากชมแล้วนะครับอำเภอปากชมคือเป็นอำเภอสุดท้ายของจังหวัดเลย ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันเรียกว่าอะไรนะฮะแต่ว่ามันเป็นคล้ายเหมือนเขาบอกว่าสวนศิลป์อะไรสักอย่างอะ ตรงนี้ชาวบ้านก็จะมาหาหินครับเขาก็มีอาชีพหาหินในแม่น้ำโขงขาย เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูไอ้ตรงริมแม่น้ำโขงนะฮะ ว่า มันเป็นยังไงฮะ ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนเดิมฮะ ก็คือ ลาวนะ ปีนี้น้ำเยอะครับ ผมจะได้ยินเสียงน้ำแต่ว่าไม่แน่ใจว่าในวิดีโอได้ยินเสียงว่า เดี๋ยวก็จะ แพนกล้องให้ดูนะฮะ วิวด้านหน้าเป็นภูเขานะ ฝั่งโน้นก็คือฝั่งลาว นี่ครับปีนี้น้ำเยอะ ฟ้าสวยมากเลยช่วงนี้ ที่นอนคืนที่2ของพวกเรานะครับ เมื่อวาน ฝนลงหนักมากเลยฮะตอนแรกตั้งใจจะเข้าไปนอนที่อำเภอสังคมอะ แต่เรา ติดฝนตกประมาณ2 ชั่วโมงก็เลย แวะนอนก่อนถึงอำเภอสังคม20 โลฮะก็กางเต็นท์นอนอากาศดีฮะก็เหมือนเดิมริมโขงฮะ บริเวณด้านหลังของทองคูณแคมปิ้งกราวนะครับ ก็จะติดกับแม่น้ำโขง ฝั่งตรงข้ามก็คือ ลาวนะฮะ ช่วงเช้า หมอกเต็มยอดเขาแล้วฮะ เดี๋ยววันนี้เราก็เตรียมตัวเก็บเต็นท์แล้วก็ น่าจะไปนอนที่อำเภอศรีเชียงใหม่นะฮะแผนว่าประมาณนั้นนะฮะ ป้ายด้านหน้าเขียนว่าจุดชมวิวหมวกกันทางหลวงสังคมนะฮะ ที่เห็นด้านล่างคือแม่น้ำโขงนะฮะ ครับด้านโน้นไหลมาจาก อำเภอสังคม ฝั่งด้านหน้าไกลๆก็คือฝั่งของลาวนะ ปกติเราจะเห็นแต่ภูเขาวันนี้ได้เห็นถนนลาดยางฝั่งลาวแล้ว อาจจะเป็นไปได้ว่า มันเริ่มเข้าใกล้ เวียงจันทร์แล้วความเจริญก็เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองเลยนะครับที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้ฮะ ครั้งแรกเมื่อ มีนาคม 2020 นะ รอบนั้นปั่นจาก สถานีรถไฟหนองคายขึ้นไปจบที่เลยฮะ ก็ ขึ้นเนินมาเหมือนกันนะมาถึงตรงนี้ก็คือก่อนจะถึงตรงนี้ก็ขึ้นเนิน แล้วก็มาพักตรงนี้ สรุปว่า จะมาทางหนองคายหรือจะมาทางเลย จุดเนี้ยก็เป็นจุดที่ ต้องขึ้นเขาทั้งสองทางฮะ เขาถึงได้ทำจุดชมวิวไว้ตรงนี้จริงๆจุดชมวิวก็เหมือนจุดที่เราพักรถแหละครับเพราะว่ามันไต่เขามาสองลูกฮะ ถนนช่วงนี้จะมีการก่อสร้างนะครับประมาณ7 โลฮะ น่าจะก่อสร้างไปเกือบถึงอำเภอปากชมฮะ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีฮะ ด้านขวาเป็นภูเขาด้านซ้ายแม่น้ำโขงฮะ จุดนี้จะมีต้นไม้ใหญ่เยอะมากเลย แต่ว่าถนนก็จะเป็นลักษณะว่าถูกลอกออกแล้วก็เตรียมจะปรับปรุงทำใหม่ ด้านหน้าเราจะเห็น รถของ คนงานนะฮะที่กำลังสร้างถนนนะเยอะจอดเยอะเลย เขาเริ่มขุด ผนังเขา น่าจะเป็นการขุดเพื่อขยายเส้นทางนะฮะให้มันกว้างขึ้น เห็นนชูอยู่ไกลๆบนเนินนะฮะนชูขาแรง โอเคไต่เนินกันต่อนะฮะถนนก็ประมาณนี้ฮะ100 เมตรขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง แต่เพียงว่ามันเป็นเนินไม่ชันเหมือนวันแรก ก็อาศัยใช้เกียร์ช่วยเอาว้าย โอ้ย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  พอดีเปลี่ยนเกียร์3 step พร้อมกันฮะเกียร์มันเข้าไม่ทันแล้วรถ10 ล้อมันสวนมาด้วยเกือบล้มแล้ว แล้วก็ เฟืองกับโซ่ของผมน่าจะเริ่มจะหมดอายุแล้วเพราะว่า มันเริ่มขบกันแล้ว คงใช้งานขึ้นเขาเยอะแล้วก็ใช้งานมานาน เดี๋ยวกลับไปคงจะยกชุดใหม่ทั้งเฟืองหลังทั้งโซ่ ทานข้าวเช้าเสร็จนะฮะก็แวะ กินกาแฟหน่อยฮะ เจอร้านกาแฟริมทางชื่อร้าน กาแฟสมใจนะฮะ เดี๋ยวกิน อเมริกาโน่ร้อนคนละแก้วแต่อยากให้ดูวิวว่า วิวมันเป็นยังไงฮะ นี่คือร้านกาแฟนะครับริมแม่น้ำโขงนะก่อนจะถึงสังคม18 โล วิวร้านกาแฟนะครับ ด้านหน้าคือแม่น้ำโขงนะฮะ วิวหลักล้านเลยนะครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงที่ถนนเลียบ แม่น้ำโขงที่อำเภอสังคมนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะปั่นเข้า ตัวตลาดสด ที่อำเภอสังคมนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเจอไอ้ หน้าตลาดอะชู ซ้ายมือก็แม่น้ำโขงที่ว่าผมมากินข้าวเปียกตอนเช้าอะ เป้าหมายของเราวันนี้นะครับผมจะมาไหว้พระที่วัดหินหมากเป้งนะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าวัดแล้วครับเดี๋ยวเราก็ จะปั่นเข้าไปในวัดนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจที่จะพานะชูมาไหว้พระที่วัดนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เข้า ภายในวัด หินหมากเป้งแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปไหว้ศิลาหลวงปู่เทศนะครับ อีกหนึ่งภารกิจที่ผม พาณชูมาเพราะณชูตั้งใจจะมา ไหว้ศิลาหลวงพ่อนะครับ จากด้านหน้าเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายไป ก็จะเจอวัด ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงที่อุโบสถวัดหินหมากเป้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะจอดจักรยานแล้วก็ ไป กราบหลวงพ่อ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปที่ท่าน้ำด้านล่างกันชู ไปเดี๋ยวผมพาไปจุดเนี้ย นำหน้าไปเถอะ ประวัติจะอยู่ในนี้ครับแต่ว่ารายละเอียดเยอะไงเดี๋ยวไปเปิด Google ดู เขาบอกว่าหินหมากเป้งเป็นชื่อหิน3ก้อนซึ่งตั้งเรียงกันอยู่ตรงนี้ อันมีลักษณะคล้ายตุ่มช่างเครื่องทองคำสมัยเก่าอะ หมากเป้งในภาษานี้ เขาบอกว่าเป็นหินหมากเป้งก้อนที่หนึ่งเป็นของหลวงพระบาง ก้อนที่สองเป็นของบางกอกก้อนที่สามของเวียงจันทน์ฮะ ในอนาคตข้างหน้าจะมีกษัตริย์ของสามที่นะฮะจะมาสร้างความเจริญให้ ชุมชนของเราฮะประมาณนี้ฮะ ด้านหน้าที่เห็นนั่นก็คือแม่น้ำโขงนะฮะ จากการสอบถามชาวบ้านเขาบอกว่าฝั่งตรงข้ามก็คือ ฝั่งลาวนะ จุดที่เห็นนี่คือสกายวอล์ก วัดหินหมากเป้งนะครับผมเป็นกระจก ยื่นไปแม่น้ำโขงไม่กว้างฮะแต่ว่า ถ้าไปยืนก็ได้เห็นพื้นด้านล่างอะฮะ ครับเราปั่นไปด้านหน้าฮะนะอีก10 เมตรเราก็จะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเจดีย์หลวงปู่อยู่ด้านขวามือ เมนหลวงปู่ใช่แล้วล่ะ ชูตอนนี้ชูพาผมมาที่ไหนอ่ะ
อันนี้ก็คือเจดีย์ พิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่เทศ ซึ่งอาจจะเป็นที่เก็บจริงๆเนี่ย
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะ
นี่ไงในที่ปลายป้ายเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวที่เรากำลังสวย
ไต่เขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับหายใจยาวๆเพราะใจตั้งใจอยากจะขึ้นไปจริงๆนะฮะ เราขึ้นมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป ในเจดีย์ หลวงปู่เหรียญนี่แก เป็นเกจิอาจารย์ที่แกอยู่ในสายของใครอ่ะ
เป็นสาย กรรมฐานของศิษย์หลวงปู่มั่น
แล้วเมื่อกี้ที่เราไปวัดหินหมากเป้งนั่นแก
ก็สายหลวงปู่มั่นเหมือนกันแต่เป็นท่านเป็นศิษย์ที่เป็นพระก็เป็นเพื่อนกันนะกับสายหลวงปู่เทศท่านออกธุดงค์ด้วยท่านเคยออกธุดงค์ด้วยกันอยู่เป็นประจำ
อ๋อ ตัวเจดีย์นี้เขาทำไปเพื่ออะไรอ่ะ
เป็นที่เก็บส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่เก็บระลึกที่เป็นอย่างเช่นอัฐธาตุของ พระเกจิอาจารย์ต่างๆหรือของ ที่เป็นสำคัญในเกี่ยวกับในพระพุทธศาสนา เดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะบูชาข้างบน
เราเรียกว่าอะไรนะพระสุธรรมเจดีย์อะ
พระสุธรรมเจดีย์
โอเค
เช้านี้ก็เป็นวันที่ 4 ของการเดินทางนะครับผม เมื่อวานเราปั่นจากอำเภอสังคมเพื่อมาหาเกสต์เฮาส์นอนที่ อำเภอศรีเชียงใหม่ เราได้ มานอนที่พันทิพย์รีสอร์ทนะฮะคืนละ 450 บาท ก็อยู่ติดริมโขงเลยครับ เดี๋ยวเช้านี้ก็ไปหาข้าวเปียกขึ้นชื่อที่ร้านข้าวเปียกสุดเขตกินนะฮะ จากนั้นก็ออกเดินทางกันต่อ เช้านี้ก่อนออกเดินทางนะครับ เราก็มากินข้าวเปียกที่ หน้าอำเภอศรีเชียงใหม่นะฮะ ข้าวเปียกร้อนๆวิวด้านหลังก็คือป้ายอำเภอศรีเชียงใหม่ เราทานข้าวเปียกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ เตรียมตัวเดินทางเข้าหนองคายฮะ ชูศักดิ์ขอบันทึกภาพ นครเวียงจันทร์หน่อยนะครับ
เดี๋ยวก็เจอกันเวียงจันทร์ก็เจอทริปหน้า
งานทริปหน้า
ก็เจอทริปต่อไป
อะไรนะอะไรนะเวียงจันทร์เลยนะ
เวียงจันทร์ก็เจอทริปต่อไป
โอเค เดี๋ยวเราไปพานายไปบิวกินกาแฟที่ด่านก่อน ตอนนี้เราเข้ามาที่ตัวเมืองหนองคายแล้วนะครับผม เราจะไป ท่าเสด็จกันฮะตรงไปเลย
ไม่ใช่
นี่วัดมีชัย
วัดโพชัย
หรือจะแวะ
เราไปวัดโพชัย
นี่วัดนี่วัดมีชัยนะ โอเค ไปนำหน้าไปเลย
เราไปวัดโพชัย
โอเค ตอนนี้เรามาถึง วัดโพชัยหลวงพ่อพระไสยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลกับเรา เดี๋ยวตีซ้ายเข้าไปเลย เดินหน้าเลยชูไปอีกไปอีกข้างหน้าเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้หลวงพ่อพระไสยที่ข้างบนนะครับผม ไหว้หลวงพ่อพระไสยเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวว่าจะไป เจดีย์กลางน้ำริมน้ำโขงแต่จำไม่ได้ว่าชื่อวัดอะไร เดี๋ยวไปดูที่ว่าวัดอะไร
วัดพระธาตุกลางน้ำ
วัดพระธาตุกลางน้ำใช่ป่ะ ที่เรากำลังจะไปกันเนี่ยนะ โอเค
ตอนนี้เราได้มาถึงที่พระธาตุกลางน้ำแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงนี้น้ำเยอะเราก็จะเห็น ปลายพระธาตุปิ่มมานิดเดียวฮะ จะถ้ามองไกลๆจะสังเกตเห็นที่เรือวิ่งวนนะตรงนั้นคือพระธาตุกลางน้ำนะตรงนู้นนะครับ มองจากปลายมือผมไปนะฮะ จะมีเรือวิ่งวนอยู่ แล้วก็จะมีส่วนที่โผล่มาสีออก ส้มๆ ตรงนั้นคือพระธาตุกลางน้ำ ก็ถือว่าเราได้มาถึงที่พระธาตุกลางน้ำแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้นั่งเรือไปที่พระธาตุกลางน้ำ ตอนนี้เรากำลังจะปั่นไป ทางหน้าด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวนะฮะ ที่ข้ามไปนครเวียงจันทร์ ด้านซ้ายมือของผมนั่นคือสะพานที่จะข้ามไปนครเวียงจันทร์นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเรา จะแวะไปถ่ายรูปด้านหน้าฝั่งขึ้นสะพานนะจากนั้นก็ กินกาแฟแล้วเดี๋ยวก็ปั่นไปที่สถานี รถไฟหนองคายฮะ ก็รอนั่งรถไฟเที่ยว 18:55 กลับกรุงเทพ ตอนนี้เรามาถึงด่านพรมแดนหนองคายแล้วนะครับ แต่รอบนี้เราคงไม่ได้ข้ามไปฮะเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปแล้วก็ ไปนั่งกินกาแฟ คงเป็นทริปหน้าที่จะได้ข้ามฮะ เมื่อเช้า เจอพี่ในกลุ่มใน Facebook บอกว่า หลังจากเปิดประเทศทางการลาวยังไม่ให้จักรยานข้ามไปปั่นนะฮะถ้าจะข้ามไปต้องมีใบรับรองจาก สมาคมจักรยานนะสรุปพี่แกก็ไม่ได้ไปนะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ด่านพรมแดนหนองคายนะครับฝั่งที่จะข้ามไป เวียงจันทร์นะฮะ ก็รอบนี้คงยังไม่ได้ข้ามไปแค่มาถ่ายรูปเฉย ไปเลยไปเลยไปเลย ตรงไปเลยตรงไปเลย แล้วไปตรงหน้าเมซอนดูว่าเปิดปิดหรือยัง